จับได้แล้ว ลุงมือเผาป่าเชียงใหม่ ต้นเหตุดอยสุเทพลุกเป็นไฟ 2,400 ไร่ เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 31 มีนาคม ที่สภ.หางดง จังหวัดเชียงใหม่ นายเจริญฤทธิ์ สงวนสัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และพลตำรวจโทประจวบ วงศ์สุข ผู้บัญชาการภาค 5 ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมนายสิริ อายุ 57 ปี นายกวีพัฒน์ อายุ 49 ปี สองผู้ต้องหาก่อเหตุเผาป่า จนสร้างความเสียหายในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ และพื้นที่รอยต่อตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้เกิดไฟป่าลุกลาม กินพื้นที่กว่า 60 ไร่ บริเวณบ้านทุ่งโป่งใต้ ตำบลบ้านปง อำเภอหางดง ทำให้เจ้าหน้าที่หลายร้อยคนต้องระดมกำลังเข้าควบคุมสถานการณ์ ขณะที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ ได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวน สภ.หางดง ให้สืบสวนหาตัวคนลงมือเผาป่า ซึ่งจากการลงพื้นที่ตรวจสอบ ตำรวจพบร่องรอยกองไฟ และพบอุปกรณ์ที่มีน้ำมันเป็นเชื้อเพลิง จากนั้นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เข้าเก็บหลักฐาน จนยืนยันว่าผู้ต้องหาซึ่งเป็นเจ้าของสวนเป็นคนวางเพลิง จนกลายเป็นจุดต้นเพลิง ลุกลามขยายวงกว้าง ก่อนจะนำกำลังเข้าจับกุมตัวทั้งสองคน ที่สวนบ้านทุ่งโป่งใต้ ตำบลบ้านปง อำเภอหางดง จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคน ให้การรับสารภาพว่าไม่ได้ตั้งใจเผาป่า เพียงแต่จุดไฟเผาบริเวณพื้นที่ตัวเอง เพื่อทำแนวกั้นไฟ แต่ไม่คิดว่าจะลุกลามจนควบคุมไม่อยู่ ด้านนายวุฒิชัย หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ เปิดเผยว่าที่ผ่านมาไฟป่าดอยสุเทพไหม้ไปแล้ว 4 จุด ได้แก่ บริเวณหมู่บ้านขุนช่างเคี่ยน หลังหมู่บ้านห้วยตึงเฒ่า และพื้นที่บ้านปง อำเภอหางดง เสียหายแล้วไม่ต่ำกว่า 2,400 ไร่